บักหอยเชอรี่สีทองครับพี่น้อง บักหอยเชอรี่สีทอง เตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางไปฟาร์มสัตหีบครับ คนชอบเลี้ยงหอยกินหอยขายหอย ลูกประดู่อีสานครับมื้อนี้พามาเบิ่ง บักหอยครับ หอยเชอรี่ มีทั้งหอยเชอรี่สีทองแล้วก็ หอยเชอรี่ธรรมดานะครับ มีหลายไส้ครับ มีหอยขมครับ หอยขมบักหอยจูบนะครับ พันธุ์เกษตร เตรียมพร้อม สำหรับการเดินทางไปสัตหีบครับ จาก จตุรพักตรพิมานร้อยเอ็ดไป ฟาร์มอยู่สัตหีบครับ พร้อมกับใบผงชูรสนะครับ ใบคะน้าเม็ก ซิกันครับ เดี๋ยวไปช่ำไปปลูกนะหอยเชอรี่มากินนะครับ ก็ดีกับผมมา ภารกิจสำคัญมาบ้านนะครับ อยู่ร้อยเอ็ด ก็ ถือโอกาสเอาหอยกลับไปเลี้ยงนะครับ หอยตัวนี้กำลังเป็นที่นิยม เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ คงบ่สายเกินไปสำหรับการสิเลี้ยง นะครับ ฝนตกพอดีครับอยู่บ้านตัวนี้อยู่บ้านเมืองหงส์เพิ่ง ตกแห้งครับเพิ่ง เศร้าตกตัวนี้ลิ้นลิ้นอยู่ครับ วันเสาร์ที่ 10 มีนา2564ครับ ไทยอัปเดต ไม่เบิ่งครับ ลูกประดู่อีสานครับผม ครับ บรรยากาศตอนเย็นๆอยู่บ้านครับ ก็กินข้าวแลง ฝนตกพอดีมื้อนี้ บรรยากาศ บ้านๆ ลูกประดู่อีสานครับ ครับโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสุขคนครับ ขอบคุณสำหรับการ รับชมคลิปครับ สวัสดีครับ